เดี๋ยวให้เธอมาค่ายในดราก้อนนะผม ก็ฆ่าไม่ได้ มาค่ายได้ วันนี้ ค่ายหนู อาบยาพิษ จริง โอ้ มีไฟนี่ เฮ้ย เสร็จแล้ว เฮ้ย ยิงไม่เข้าครับ ยิงไม่เข้าเลย โอ้ เขาหน้าไม่เลย โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตใช้จากไดมอนด์นะผม จับแล้วนะผม กลับมาได้เพราะ แม่งโอ้ เอ้ย ชาร์จดาบได้เพราะ ตีไม่เข้าจริง เพราะเราเจอลงมาครับ ลงครับพี่น้อง คนอ่ะ โอ้ย ไหนครับ ไหนอะ โอ้ย ขออนุญาตเสกยาหน่อย ขออนุญาตเสกยาผมกำลังคือนะ โอ้โห กลับมาแล้วนะผมก็ เมื่อกี้ไม่กดแล้วก็เอายาวิเศษมา ก็ไปตัดต่อ โอ้ย ลงไป โอ้โห LV ด้วย อ่ะ คือตีไม่เข้าอ่ะ บนนั้นเหรอ มาแล้ว ดูครับ ก็ไม่เข้า ไฟด้วย โอ้ย ดูดิ หลบ โอ้ นี่ เราต้องรู้ว่า Quick LV มาดิ สบาย กินยาหนึ่งขวด มา สบายแน่นอน โอ้ย มาดิ มาดิ โอ้ย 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 ตาย เออ นี่ ตาย โอ้ ตาย อุตส่าห์เกือบชนะแล้ว โอเค กินยาก่อน เฮ้ย มันเกือบตายแล้วครับ เกือบตายแล้ว มันเกือบตายแล้ว โอเค ตาย โอ๊ย มันตายแล้วผม ยังไม่ตัดต่อคลิปเลย ทำไมยังตัดต่อ โอ๊ย มา โอ๊ย เอามาก่อน เอาดิ เอาดิ เจ้าก็บอก เข้าใจไหม รอ รอ ลงมา ลงมา ฟันทีเดียวขี้แตกแน่นอน ลงมาดิ เออ เสียใจ หลบเก่ง นี่ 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 ยับ ยับ พร้อมครับผม แน่นอน ยับแน่นอน ตาย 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 เรียบร้อยครับผม ตายครับ แน่นอนครับ โอเค มันลงมา มันลงมา โอ้โห สวยด้วย โอ้ยละ เข้ารัว เข้ามี ตาย ไปเลย มันจะสูงครับผม มา คนเดียว ตายแน่นอนก่อน เสร็จวันนี้จะอัดน้อยเพราะมันโหดมากครับผม กดจับที่เจ มาดิ เรียบร้อย ไม่เหลือ เอนเดอร์ดราก้อน โอ้โห ชนะเอนเดอร์ดราก้อนได้แล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็วันนี้ ก็ เฮ้ย ฟังดิวะ ตาย อื้อหือ ฟัน มอนสเตอร์ โอเคนะผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบการปราบดราก้อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับพรุ่งนี้เราจะมาสร้างประตูผีสิงให้ดูกันนะผม มีประมาณแปดเสียงหรือเจ็ดเสียง เอาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อินโทร ตุ๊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  P P A P ตุ๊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  I apple pen I apple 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 pen apple pen pineapple pen ไป pineapple apple pen บ๊ายบาย